สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะวันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนเนาะแม่คนมือบอนจะมาอัปเดตกล้วยไม้นะจ๊ะที่ว่ายังอยู่ ที่เราเอาออกมาอยู่หน้าสวนนะจ๊ะยังมีอยู่หลายอย่างหลายชนิดเนาะ ลูกค้า เข้ามาดูเลยจ้ะ
นี่ชุดสุดท้ายนะหมดแล้ว
ไม้กล้วยไม้ชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเพราะว่าหมดแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วเนาะเอาออกมาหมดแล้วที่เหลือแล้วก็ใส่ตะกร้าแขวนกันไว้แล้วเนาะอันนี้ลูกค้ารับไปได้เลยนะจ๊ะ
ต้นใหญ่ๆเลยครับ
ต้นใหญ่ๆใหญ่ชุดนี้จะใหญ่จ้ะใหญ่มากด้วยไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะจ๊ะใหญ่มากเลยนะจ๊ะ เอาไปใส่กระถางปีใหม่ได้เห็นดอกกันแน่นอนนะจ๊ะ สวยๆจ้ะกล้วยไม้ตระกูลช้างจ้ะ40 บาทเนาะ5ต้น200นะจ๊ะใครสนใจก็ยังสั่งได้อยู่นะจ๊ะแล้วก็ยังเหลืออยู่ไอยเรศเผือกนะจ๊ะเหลืออยู่4 2 4 6เหลือ7กระถางนะจ๊ะเหลืออยู่7กระถางจ้ะ
ชอบ
ช่อดอกนี่โผล่มานี่ได้จ้ะเห็นไหมจ๊ะนี่เพราะว่าเราคัดกันออกมาเนาะคัดออกมาที่มีช่อดอกทั้งนั้นเลยเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ช่อดอกแทงออกมาแล้วเนาะ สวยๆเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ แทงทุกกระถางนะจ๊ะไอยเรศเผือกนะจ๊ะหายากมากเลยจ้ะแล้วก็ยังมีเอื้องสายนะจ๊ะเอื้องสายเห็นไหมจ๊ะนี่ดูสาย ดูแต่ละสายเห็นดอกไหมจ๊ะนี่ดอก ราคา100 บาทเท่านั้นเนาะ100 บาทเท่านั้นจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะดู สวยๆจ้ะใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเนาะ เอื้องสายนะจ๊ะ100 บาทจ้ะ แล้วก็ยังอยู่ แวนด้าเนาะยังมีแวนด้าสีขาวนะจ๊ะสีขาวสีนี้จะหายากมากเลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะเพราะว่าเราผสมกันออกมาใหม่ทำกันออกมาจ้ะ เป็นสีที่ เขาเรียกว่าขาวเหลืองมีจุดน้ำตาลนะจ๊ะจุดน้ำตาลช่อใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะดูต้นนี้เนาะดูต้นนี้จ้ะ ต้นที่5นี่โอ้โหใหญ่โตมากจ้ะแล้วช่อแทงออกมาตรงนี้อีกช่อหนึ่งเลยเนาะเอ้ยยอดเขาไม่ได้เรียกช่อเนาะเขาเรียกยอดต้นนี้ แขนงจ้ะนี่แล้ว ดอกเห็นไหมจ๊ะยังตูมอยู่นะจ๊ะจะไปบานอยู่กับลูกค้าได้นานๆเลยจ้ะและนี่ไอยเรศเขาเรียกไอยเรศอะไรนะ แวนด้าชมพูนนไอยเรศไปเฉยเห็นไหม แวนด้าชมพูนะจ๊ะยังเหลืออยู่ ไม่กี่กระถางเนาะนี่ที่เราคัดออกมาที่ว่าให้เห็นดอกเห็นสีกันเนาะ ที่เหลือคือเพิ่งจะแทงช่อดอกกันออกมายังไม่เห็นสีเนาะอันนี้จะเป็นบลูจะบลูนี่ เห็นไหมจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สองดอกคู่กันอย่างนี้เลยจ้ะสองช่อคู่กันเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเห็นสีเห็นสันกันแล้วอันนี้จะเป็น เป็นอะไรนี่ E6 จะเป็นชมพูนะจ๊ะนี่เป็นชมพูจ้ะ สวยมากเลยเนาะ
ต้นใหญ่ออกมาให้ดูหน่อยต้นนู้น
นี่
ช่อด้วย
โอ้โหเห็นไหมจ๊ะนี่ ต้นนี้ ใหญ่เท่ากับ ครึ่งตัวของแม่คนมือบอนเลยเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะมีสองช่อนะจ๊ะอยู่นี่ช่อหนึ่งเนาะเพิ่งแทงออกมาจ้ะแล้วนี่อีกช่อหนึ่งจะเป็นช่อใหญ่มากเลยนะจ๊ะ รากต้นเขาสมบูรณ์เนาะเขาถึงแทงออกมาสองช่อนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะจะอยู่เป็นกระถางที่16เนาะที่เราถ่ายไว้ที่มันยังเหลืออยู่นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแล้วก็ยังมีอยู่นี่ ต้นใหญ่ไซส์จัมโบ้จ้ะนี่ไอยาเรศนะจ๊ะดูช่อดอกเห็นไหมเอ้ยแวนด้าโอ้ตายแล้วติดไอยาเรศจ้ะนี่แวนด้าเห็นช่อไหมจ๊ะ ดอกสวยมากนี่เขาจะสีเดียวกันกับอันนี้เนาะสีเดียวกันจ้ะ สวยๆแล้วต้นใหญ่นะจ๊ะต้นใหญ่นี่แม่คนมือบอนจะเอาออกให้ดูนะจ๊ะ ใหญ่มากเลยจ้ะ จะเป็นแวนด้าต้นนี้จะอยู่ประมาณ3 ปีเนาะนี่ปีนี้จะเป็นปีที่3นะจ๊ะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ แวนด้านะจ๊ะนี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมจ๊ะดูความใหญ่ของเขาเนาะความใหญ่ความสมบูรณ์จ้ะดูรากเห็นไหมจ๊ะนี่สวยอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วช่อเห็นไหมจ๊ะช่อดอก สมบูรณ์จริงๆนะจ๊ะดอกใหญ่มากใหญ่มากจริงๆจ้ะกระถางนี้สวยมากเลยนะจ๊ะแวนด้าจ้ะแล้วนี่อีกกระถางหนึ่งโอ้โหถ้าใครพลาด บอกเลยว่าน่าเสียดายจ้ะ สองช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะ ความสมบูรณ์จ้ะ ปี1ปี2ปี3ปีที่4นะจ๊ะต้นนี้4 ปีจ้ะใหญ่ขนาดนี้เลยเห็นไหมจ๊ะสมบูรณ์มากเนาะมีสองช่ออย่างนี้เลยจ้ะ หายากนะจ๊ะแวนด้าที่จะแทงช่อออกมาสองช่อจ้ะความสมบูรณ์ของเขาเนาะ แล้วก็ยังเหลือแอคโคส้มแสดอยู่สองกระถางเนาะสองต้นอย่างนี้เลยจ้ะนี่ ยังบานไม่สุดนะจ๊ะ ดูดอกเห็นไหมจ๊ะดอกยอดนี่ยิขึ้นไปเลยจ้ะสวยๆเลยจ้ะแอคโคนะจ๊ะสีส้มแสดจ้ะเหลือแค่สองกระถางเนาะเหลือแค่สองกระถางจ้ะนี่อันนี้สวยแล้วดอกเห็นไหมจ๊ะช่อยาวเป็นศอกเลยเป็นศอกจริงๆจ้ะ ต้นนี้อยู่ประมาณ3 ถึง 3 ปีเนาะต้นเนี้ย3 ปีจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะที่ของเรายังเหลืออยู่นะจ๊ะลูกค้าท่านใดชื่นชอบกล้วยไม้ตระกูลแวนด้า ไอยเรศเนาะเราก็เอื้องสายเราก็ช้างนะจ๊ะสนใจก็สั่งได้เลยเนาะ ยังเหลือสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะดูเอื้องสายดูดอกนี่โอ้โหไม่อยากจะคุยจะหาว่าแม่คนมือบอนโม้เห็นไหมจ๊ะนี่ ดอก สมชื่อกับว่าเอื้องสายจริงๆเนาะดอกเป็นสายเป็นสายอย่างนี้เลยจ้ะ จ้ะวันนี้แม่คนมือบอนก็มาแนะนำกล้วยไม้ที่ยังเหลืออยู่หน้าสวนนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอน ออกฝากก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะอย่าลืมสั่งกันนะจ๊ะสวยๆราคาถูกๆจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า